สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กันใน map น่าจะขโมยผลไม้ปีศาจนะ นี่ขโมยเลย อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ติดอะไรอ่ะ นี่นะ ผลไม้ปีศาจผลแรก ก็จะตาม map คล้ายๆพวก map อื่นๆนั่นแหละ เฮ้ยผลอะไรอะ โกมุโกมุอ๋อผล ไอ้นี่ผลยาง วางเลย อันนี้อะไรเนี่ยโซโลหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นโซโลใจเย็น เอ้ยสามดาบ เดี๋ยว อันนี้อะไรอะ ซิเกะผลซิเกะเหรอ คีลา นี่อะไรอะ ซูน่า ตอนนี้กำลังหาผลที่แลนะ เอียก เดี๋ยวมันก็ไม่แลเท่าไหร่ นี่น่าจะเป็นผลกิโลหรือเปล่า นี่ผลนี่อะไร ระเบิด เควกหรือเปล่า นี่ผลเลิฟเอาก่อนแล้วกัน เฮ้ยแต่มันก็ไม่อันนี้นะ ไม่ค่อยแล เรียบร้อย นามิตื่นนามิตื่น โอ้โหโอ้ใจเย็นนามิใจเย็นโอ้ เตะกระเด็นเลย เกินเกิน อะไรเนี่ยเยติเหรอ ขโมยเสีย Robux แน่นอนใช่ปะ นั่นไง นะก็คือ เขาแค่มาถ่ายให้แบบ ตรงนี้นะ อุ้ยอุ้ยสุนัข คิสเน่หรือเปล่า โอ้โห แบบนี้ไม่จริงใจเลย เดี๋ยวไป map Blox Fruits ดีกว่า ไปแหละ